ใจมันรัวแบบตึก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  ที่นี่คือตาโก้เล็กแบบว่าหนึ่งตาโก้ค่ะ
เก่งจักแล้วไว้
เอาพร้อม1 2 3ไป
ข้างเดียว
สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
ร้อยแก้ว All Area ค่ะ
โอเควันนี้เราจะพาร้อยแก้วมาเล่นกิจกรรมทางน้ำ ที่นี่ครับบึงตะโก้
โหแม่เสียวอ่ะ คือเสียวไม่ได้เสียวเลยนะคือกลัวตรงแบบว่าหนูว่ายกลับมาไม่ได้ <laughs> ถ้านั่งอ่ะถ้านั่งแบบนี้ค่ะแล้วแก้วอ่ะไปได้ไกลแน่ตกก็แค่เปียกเองแม่แต่เดี๋ยวคอยดู ว่าอะไรก็จะทำได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่บึงตะโก้แล้วครับแล้วก็อยู่กับพี่กรณ์ครับเป็น manager ที่นี่นะครับแล้วเรามารู้จักกับกีฬาทางนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ผมรู้น้อย
สวัสดีครับ กีฬาตัวนี้จริงๆ หลายคนเรียกว่า wakeboard แต่ wakeboard เนี่ยที่จริงมันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เล่นกับ cable park ฮะ wakeboard มันก็คือสกีน้ำชนิดหนึ่งครับ ทีนี้ในมือใหม่อันดับแรกหัดเล่นไม่มีบอร์ดที่ง่ายกว่าก็คือบอร์ดนั่งครับ เดี๋ยว
บอร์ดนั่งครับ
ดูทางนู้นนิดนึง
อันนี้จะเป็นบอร์ดนั่ง
ได้ครับ
ครับ หรือเรียกว่า kneeboard
เอาไว้นั่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อันนั้นนั่งเฉยๆครับ
โอเค
ถ้าจะเล่นด้วยต้องคุกเข่าบนบอร์ดนี่มาเลยครับ
เอา ไปแก้วไปอันนรองเท้านี่ใส่ได้นะ
น้องเขาใส่ได้ครับถ้าน้องจะเดินเพียงแต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยจะต้องคุกเข่านั่งลง
เยี่ยมเลย เดี๋ยวไปด้วยกันนี่เขาสอนก่อนพี่กรณ์เขาสอนก่อน
ครับแล้วรัดสายบนหน้าตักเลยจ้ะ
รัดครับ เป็นอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับอ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่ safety belt
อ๋อไม่ใช่นะ
เอาแค่ 2จุดพอ
อ้าว
อย่างนี้
นี่จุดแล้วเหรอติดแล้ว
2 จุดพอแล้ว
อ้าว
บางครั้งเวลาเราตกน้ำนะครับบอร์ดมันพลิกขึ้น
ครับ
บอร์ดพลิกขึ้นตัวจมน้ำตกใจครับดิ้น ยิ่งดิ้นยิ่งแน่นไม่หลุดครับดังนั้นอันดับแรกก็คือต้องจำให้ได้ก่อนว่าแกะข้างไหนถอยไม่ออกนะตอนอยู่ในน้ำมันถอยไม่ได้
เอามือไหนแกะ ถอยไม่ได้ ว่ะถอยไม่ได้จริงนะ
ใช่แบบเนี้ยเอาตกน้ำเอาแกะซ้าย
ทำยังไง
จำไว้ว่าข้างนี้
โอเค
แกะให้สุดแล้วค่อยเอาเข่าออกมามันจะหลุดได้
แกะให้สุดนะครับแกะให้สุด
แกะให้สุดหลุดไปถึงข้างนู้นปุ๊บมันหลวมแล้วมันจะเอาเข่าออกได้เลย
ปุ๊บ แล้วก็ถอยออกได้โอเคอันนี้เรารัดให้แน่นแค่ไหนครับเนี่ย
โอเค รัดพอดีพอดีพอครับ
พอดีพอดี
เอาละ
โอเค
ตอนที่จะเริ่มเล่น เราจะต้องจับไม้ วิธีสตาร์ทนะครับจับไม้หมอบลงมาโอเคถูกต้อง
ผมดูคลิปมาเยอะผมดูคลิปพี่กรณ์มาเยอะมาก
ถูกต้อง ดีแล้ว แบบนี้นะครับตอนสตาร์ทเครื่องมันจะดึงออกไปเร็วหน่อยอย่างนี้พร้อมไป
เฮ้ย เก่งไว้ดิเก่งจักรแล้ไว้หน่อย
เกร็งไว้เกร็งไว้หนีบข้อศอกไว้โอเคเอาใหม่
เอาถอยหลังไหม ถอยหลังไหม
ไม่เป็นไรครับมาเลยพร้อมนะ
เอาไม่ต้องไปถอยหลัง จักรแล้เก่งไหม
ไป พร้อมนะ ไป โอเคแบบนี้ดีเอาแบบนี้นะเกร็งแขนไว้เพราะว่าถ้าไม่เกร็งแขนมันจะกระตุกแรงแล้วเดี๋ยวเจ็บหัวไหล่นะ
อ๋อ
คราวนี้เรื่องยากมาแล้วครับ ให้ลองสังเกตตรงโค้งตรงนู้น มันจะมีโค้งที่เนี่ย
มีโค้งไหม
มันเลี้ยวเป็นมุมอย่างนี้นะครับต้องตีวง
อ๋อ เออ แล้วเด็กจะบังคับบอร์ดไปยังไง
วิธีบังคับนะครับ
แล้วแกฟังพี่ก็ได้
อยู่อย่างนี้ใช่ไหมเอียงตัวด้านขวาเอียงหัวออกไปเลยเสร็จแล้วโยกมือมาด้านนี้อ้าวลองดูอ้าวโยกมือออกไป ใช่แล้วเห็นไหมว่าบอร์ดมันหมุน
จริงว่ะ
โยกไปอีกทีนึง โยกไปอีกทีแล้วค้างไว้ถูกต้องอย่างนั้นค้างไว้อย่างนั้นเลยค้างไว้อย่าคืนอย่าคืนค้างไว้ อย่างนั้นโอเคเกร็งเกร็งเกร็งแบบนั้นโอเคเนี่ยมันจะวิ่งออกขวาไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิด ไปถึงโค้งแล้วเชือกหย่อน เราอ้อมไม่ถึงทุ่นเชือกมันจะหย่อนแตะน้ำอย่างนี้เลยโยนไม้ออกข้างๆโยนไม้ออกข้างซ้ายไปไกลๆตัวเลย เพราะว่าถ้ามันกระชากอีกทีเราดึงไม่ไหวแน่ใช่แล้ว
ปล่อยล้มเลยใช่ไหม
ปล่อยล้มไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเชือกมันหย่อนจนแตะน้ำแรงกระชากอีกครั้งมันจะแรงเกินไป
เสื้อชูชีพที่นี่เขามีไซส์เด็กไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ครับพอดีตัว
ผมก็เหมือนกัน
เวลาเล่นกีฬาทางน้ำนะครับเสื้อชูชีพแนะนำให้รัดสายแน่นๆเพราะว่าถ้าเราใส่หลวมๆเนี่ยชูชีพมันจะลอยขึ้นไปแต่ตัวเราจมน้ำดังนั้นทุกครั้งที่ใส่ชูชีพดึงแน่นๆเสมอ
เราเกิดวันอังคาร
ใส่หมวก
หนูเกิดวันอังคารเกี่ยวอ๋อสีชมพูหนูเกิดวันอังคาร
แล้ว พอดีเป๊ะ ได้เลย
โอ้
เวลาเราตกน้ำแล้วเนี่ย นอกจากจะมีผู้เล่นคนอื่นอาจจะมาชนเราได้ หันไปมองทางนู้นมันจะมีมือจับเปล่าๆกระเด้งอยู่บนน้ำเวลาคนตกน้ำ
อ๋อใช่
ดังนั้นหมวกกันน็อกจำเป็นมากครับเพราะของคนนี้มาเขาไม่ได้บอกใครอ้าวมาเลยคุณพ่อนั่งเลยครับเดี๋ยวให้คุณลูกลองซ้อนดูว่าท่าพร้อมเป็นยังไง นะคุณพ่อรัดสายนั่งราบครับโอเค
ลูกพร้อมเกาะ
อย่างนั้นแล้วคุณลูกก้มตัวลงไปกอดไว้กอดคุณพ่อไว้กอดได้ห้ามล็อกคอเดี๋ยวคุณพ่อหลับ
เดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ
เอามือจับมาตรงนี้นี่จับข้างชูชีพนี่อย่างนี้ ไปอย่างนี้เลย ทรงตัวดีๆไปด้วยกันคุณพ่อถ้าบอร์ดกระโดดนะครับหมอบลงมาหมอบ
เฮ้ยอย่าทิ้งตัวดิวะเหยียบไว้หน่อย
ใช่เหยียบไว้หน่อย
หนักเว้ย
โอเค
ทิ้งตัวอย่างงี้
ลอยแล้ว
ลอยแล้วเดี๋ยวก็คว่ำกันทั้งคู่
ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เอาย้ายมือมาจับประมาณตรงแถวนี้
เหมือนขี่จักรยานกับ
เหมือนขี่จักรยานใช่ใช่จับอย่างนี้ก็ได้ถ้าอะไรวิ่งเข้ามาใกล้ก้มหัวลงน้ำก่อนเลยครับให้ของพวกนี้มันลอยข้ามหลังเราไป
ดำน้ำไปเลยลูก
ก้มหัวลงน้ำเสร็จแล้วรีบว่ายออกจากตรงนั้นขึ้นฝั่งด้านข้างนะครับ ครับผม พร้อมแล้ว
ร้อยแก้วถ้าเกิดยังไงก็ปล่อยป๊าป๊าแล้วก็ลอยน้ำ
ให้ตะคริวจะกินแล้วว่ะเฮ้ย
แล้วรีบว่ายออกด้านข้างนะโอเคมา
ไปยัง
นะครับเดี๋ยวซ้อนดีๆก่อน
เดี๋ยวก่อนมันจะ
ยืนให้มั่นก่อนเอาขยับขาดีๆยืนให้มั่น
พร้อมครับ
อ้าวพร้อมแล้วไปนะครับ
โอ้ย ยอด
กิจกรรม ผู้ปกครองกับเด็กที่สนุกมาก
ใช่ถ้าเด็กชอบ adventure นี่คือแบบแจ๋วแจ๋วเลยอ่ะ
ครับต่อให้ตกน้ำยังไงพ่อลูกก็อยู่ด้วยกันครับ
ไปไกลแล้วอะ ตอนแรกนึกว่าแบบจะหล่นตรงนี้
นี่คุณพ่อเล่นเป็นครับ
โอ้ยไม่ตกด้วย
เก่งมากแต่คุณลูกไปแล้วครับ
อ้าวหล่นแล้วเหรอคะ
คุณพ่อปล่อยมือสิครับ
อ้าวงั้นเดี๋ยววิ่งไปดูลูกก่อนรองเท้าเหลือแค่ข้างเดียว
คุณพ่อไปต่อ
ว่าอยู่ดีๆมือตอนตกไปแล้วหนูว่าลืมปล่อยป๊าแล้วมันโต้ไปแล้วมันหลุดไป
อ้าวเหรอคะรองเท้าเลยหายเหลืออยู่ข้างเดียว
เพิ่งมารู้ตอนที่หนูไปอยู่ตรงกลางๆ
นะคะแล้วเป็นยังไงบ้างบอกความรู้สึกคุณแม่สิ
คือไม่น่ากลัวนะตอนออกคือใจมันเต้นอยู่แล้วพอสุดท้ายมันก็สนุกคือไม่เสียวเท่าไหร่ชอบค่ะสนุกมากเลยอยากเล่นอีกอยากไปคนเดียวมั่งอ่ะ
ขึ้นมาไม่ได้ค่ะ มาแล้ว ป๊าป๊าเข้าฝั่งแล้วไปตกสไกลเลย
อ๋อมันยืนได้แล้วนี่หว่า สุดยอด
สนุกไหม
ลูกก็สุดยอดมากเอ้า
เขาบอกว่าเก่งนะเล่นรอบแรกมาได้ไกลเลย ใช่ด้วยร้อยแก้วกับป๊าป๊ามาแล้ว
โดดเลยโดดเลย โดดโดดร้อยแก้วโดด
เยี่ยมมากลูก
คือโค้งอ่ะมันยากคราวนี้แบกมาสองคน เมื่อกี้จะชนทุ่นด้วยถ้าออกขวาแม่งออกไม่ได้เลยหักซ้ายเข้ามาใหม่ ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
เรานั่งท่านี้ตลอด
ซ้อมอยู่อ๋อนี่ซ้อมอยู่ใช่ไหมลูก
ไม่ได้จ้า
ไงบ้าง
คือสนุกมาก
ชอบตอนไหน
ชอบตอนที่แบบคือออกตอนแรกเลย
ชอบตอนที่ออกตัวมันดึงไงมันปื๊ดขึ้นมาเลย
ใช่สตาร์ทออกไปเลยแม่ก็ตื่นเต้นตอนนั้น
ใช่แล้วพอตอนที่ไประหว่างทางแล้วตอนที่ปลาทิ้งโค้งใช่ไหมล่ะร้อยแก้วเกาะแล้วไงหล่นน้ำแต่รอบหลังนี่ไปได้ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งที่ทำให้ร้อยแก้วรู้สึกมีความสดใสแข็งแรง
อยู่ตรงนี้เลย
อะไรลูก
อะไรคะ
เบนไซหลัก
เบนไซรัปใช่ไหมครับแล้ววิธีทานนะเราควรจะทานหลังอาหารเช้าสำหรับเบนไซรัปนี้ทานง่ายเดี๋ยวเราจะให้ร้อยแก้วโชว์การทานให้ดูอ่ะร้อยแก้วโชว์สิเป็นยังไง
ร้อยแก้ว9 ขวบแล้วร้อยแก้วต้องกิน 15 ml ค่ะ ร้อยแก้วต้องกลับออกมา 15 ml ว่าร้อยแก้วจะเกินไหม
15 ml หรือยัง
ร้อยแก้ว นี่ไงแอบเทเกินตลอด
มันอร่อยเลยก็ชอบเทเยอะ
หลับ
น้ำมันปลาเบไซลับ DHA เข้มข้น 70% ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของนูทรีมาสเตอร์มี DHA สูงกว่าท้องตลาดทั่วไป 6 เท่าค่ะ ช่วยบำรุงสมองและสายตา ช่วยให้เด็กเจริญอาหารด้วยค่ะ กินได้เยอะเลยและที่สำคัญนะคะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันของระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าร้อยแก้วอ่ะชอบผจญภัย แล้วก็เจอเชื้อโรคเยอะแยะเลย มีโอเมก้า 3 ด้วยค่ะ มีวิตามิน A D E ด้วยค่ะ อ๋อ ลืมไปมีวิตามิน B รวมด้วยค่ะ นี่ค่ะร้อยแก้วทานไปแล้ว 15 ml ค่ะ ราคาขวดละ 215 บาทค่ะ อาจซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าร้านขายยาทั่วประเทศค่ะ ซื้อทางออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ ที่ LINE Official นูทรีมาสเตอร์ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำค่ะ พูดถึงเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะสำคัญมากเลยและภูมิคุ้มกันก็จะช่วยให้เราต่อสู้กับไวรัสต่างๆ ได้เลยก็กินเบนซิลไปก่อนค่ะ
นี่ร้อยแก้วจะ ไปคนเดียว
ยากไปกันใหญ่
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมผลักไปข้างหน้าเอง
เอาเหรอ
อ่า
ร้อยแก้วป๊าป๊า
ร้อยแก้วดึง
ป๊าป๊าตามร้อยแก้วไปเลยนะ
หนีบจักรแล้วไว้นะหนีบจักรแล้วไว้หนีบจักรแล้วไว้หนีบจักรแล้วไว้อย่างเดียว
เก่งไว้
เก่งจักรแล้วไว้
เอาพร้อม ไป ไป ไป
นี่ไปแล้วร้อยแก้วไปคนเดียว เอาป๊าป๊าตามไปเร็ว
ไปเลยครับ
ป๊าป๊าจะตามไป protect ร้อยแก้วแล้ว
พร้อมแต่มันไม่ไปเลย
ไปแล้ว
ไปแล้ว ตามไปช่วยลูกโอ้ยลูกไปถึงนู่นแล้ว ป๊าป๊าตามไปแล้วนะคะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วยืด
มาแล้วเป็นไงบ้างไปคนเดียวมา
สนุกค่ะ
กลัวไหม
กลัวนิดนึง
หรอแล้วตอนออกไปเจ็บแขนไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะคือตอนออกไปคือใจมันมัวแต่ตึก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 ตอนแรกกะว่าจะไปตรงโค้งบุ๊บอะแต่ว่าคือตอนที่โค้งกลัวเชือกมันจะหย่อนแล้วปล่อยไม่ทันแล้วมันก็จะ
หรอแล้วมันก็หลุดไปเอง
ฉลาดสดใสแข็งแรงเหมาะกับวัยแบบร้อยแก้วด้วยเป็นสลับนะคะ